มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินบั้งข้าวไหม้
บ่แม่นฝีมือข่อยเด้อ บอกไว้ก่อน
โอ้ยเนาะ เสียดายของ เบิ่งดูหำ โอ้ บั้งข้าวหลามมื้อนี้ นายคนเด้
นายคนเด้
ผู้ใดพาเฮ็ดแนวนี้
จัก
โอ้
คืออยากลองนะครับผม
โอ้ เคยเทื่อแรก
ข่อยก็บ่เคยคือกันเพิ่นว่า
โอ้ บั้งข้าวหลาม
วันนั้นเพิ่นว่าถ้าข่อย ถ้าแซ่บข่อยสิเฮ็ดขาย เพิ่นยังว่าอยู่
บ่ ผมว่าอุตส่าห์ผมมาตั้งไกลนะครับ พุ้นน่ะ มีแต่ป่าที่ดง ผมขี่รถเข้ามานี่ ขี่รถคันนี้เข้ามา พุ้นน่ะ มาตั้งพุ้นพุ้น ว่าสิมากินบั้งข้าวหลาม มาแล้วมาพ้อแนวนี้
<coughs>
บ่บ่มจีปลาคือเก่าแล้วแนวนี้ <laughs> เอาเบิ่งดูพี่น้อง สุกบ่ ไอ้พาเบิ่งดูล่ะ
สุกแล้วเนาะ
สุกอยู่ดอก
เอาเบิ่ง เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา
ไหม้ขนาดนี้ คันบ่สุกก็โห
เชฟนอมนะครับ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ครับแนวนี้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้
เชฟนอมนะครับ
เออ มันก็กินได้อยู่ตัวนี้ นี่เทิงๆ มันกินได้อยู่
ข้าวมันน่าจะเป็นข้าวปนน่ะนะ อ๋อ มันก็เลยบ่อยากสุกปานใด บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดโดนแหน่ เพิ่นก็ไปคุยเรื่องลิกเรื่องอิหยังเกาะ อันนั้นเธออยู่น้อมน้อมไหมแล้วน้อมมันน่ะแล่นมา <laughs> ไฟลุกบึบๆ
โอ้ ผมมันได้กินมาแต่ไกลแล้วนึกว่าผู้ใดอันเผากอไผ่
โอ้ย มันอันนั้นบ่ได้
ครั้งแรกไม่รู้ไม่ผิด
ครั้งสองกูก็ว่าบ่รอด
บ่รอด แต่ที่ได้รู้ <laughs> ครั้งแรกก็ไม่น่าถึงขนาดนี้ ไปยังว่าหมู่เดียวว่ะ ตะเกียบ เอาตะเกียบมาอยู่ล่ะ สอนกลางมานะ
อุตส่าห์ข่อยเล่าไปอย่างดีว่ะ
มึงบ่แม่นว่าอีหยัง เอ้า
เอามา มา มา กินได้บ่ล่ะ
ยี่ฮู้
อื้อหือ
มีความสุขเด้ เฮ็ดข้าวใหม่คนกิน
พี่น้อง ไข่อยู่ อยู่ในปลายของ แซ่บปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ตัวนั้นนั่นกินแซ่บแล้วเพิ่น เลือกเอาตัวดีๆ หามเอ้ย ตัวใหม่เอามาให้กู ตัวดีปอกกินเอง
น้ำตาลใส่หน่อยโพด
อันนี้หอยเอาอีกแม่
ฮะ โอ้ย
จำที่ละ
เอาจำเลยวะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
อย่าหาทำ เบิดกะทิกล่องหนึ่ง
กะทิกล่องหนึ่ง ว่าอยู่ไปหาวางเลิกงานวาง
อัน ข้าวมันบ่ดีนำ ข้าวมันเป็นข้าวแข็ง ถ้าเบากว่านี้มันก็บ่สุก
มาข้าวบ่ใน
ต้องมาไปก่อน
มาตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง มาใส่กับน้ำกะทิพร้อม ที่นี่ต้องเอามา
เฮาต้องเฮ็ดสูตรใหม่แล้ว
นี่คือฝีมือเชฟน้อม เดี๋ยวเฮาสิผัดบักหุ่งไฟแดงให้โตกิน
ฮะ ไฟดับ
ไฟลุกกว่านี้อีก
เอาโลดนะ เอาให้ไหม้คันสาอาสาไปโลด
โอ้ พนักงานตัดหญ้าบ่พุ่นน่ะ
ว่าซื้อแนวตัดหญ้าใหม่เพิ่นใหม่ ย่ำขนาด
เบิดมื้อเบิดเว็นแล้วเนาะ
คันเมียบ่เอิ้นกินข้าวคงสิบ่กิน
เอาครับ เบิ่งเอาครับ เชฟน้อม ไม่อะ
แซ่บอยู่
บ่จะเอาน่ะ เอามานี่ บ่เอาน่ะ เอาแบ่ง หัก หัก
อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ
บางหน้าผมนั่งอยู่เฮือนเนาะ จั่งดี Channel โทรมา มาเด้อ มาเด้อครับ มาไว เพราะมันบ่ทันสุก บัดมาฮอดไหม้ครับ เฮ็ดจั่งใด โอ้ย ตายแล้ว
ไปบอกแล้วมาหา ไหน ข้อยบอกไปแล้ว ข้อยว่ามาไวเด้อ มันสิไหม้ ข้อยยังว่า ไหม้อีหลีครับ
แม่นคนมันว่า ไฟลุกปึ๊บๆ มันก็อัน
อ๋อ แสดงว่าคันเฮาบ่มาก็คือไหม้เบิด
แม่น
บ่ไหม้กว่านี้อยู่
ว่าสิกินข้าวหลามแซ่บๆ บ่เป็นตามที่คิดเลยว่ะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
<laughs> บ่ว่าสิปอกกินแบบอันเลยแหม
แบบที่ซื้อเอานะ
เออ แบบที่ซื้อเอาอะ
ให้แนะนำ
เออ และอุตส่าห์ขึ้นกอไผ่สองกอ
อ๋อ แนะนำเด้อ คันว่าเฮ็ดยากปานนี้ทอดไข่กิน <laughs> ง่ายกว่า
คือว่า
ทอดไข่จั่งใดให้มันกลม ทอดไข่จั่งใดให้มันกลม
ทอดใส่กระทะแล้วเนาะ
บ่กลม ทอดไข่ก็บ่กลม
ทอดไข่ต้ม
เฮ็ดจั่งใดให้มันกลม
ให้มันกลม ให้มันกลมเลยอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ก็
ฝีมือเชฟน้อม
ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เบิ่ง โอ้ นึกว่าย่างไก่
โอ้ หิวข้าว
เบิดอยู่ได้ละเว้ย
เบิ่ง อุตส่าห์ผมขี่รถมาแต่พู้นพู้นนะ ลัดท่งมาครับ
เบิ่งแก้ว
แล้วเหลือจักบั้งหั่น
สาม
คือว่ามาก ลองอีกบั้งหนึ่ง
เอามาลองเบิ่งดูล่ะ
บั้งน้อยก็ได้ บั้งใหญ่เอาไป
กินน้ำก้นแขน
เอาไป F4 ลุยอยู่ ไหม้หรือบ่ไหม้ก็ต้องให้มันกินนะ
เสียดายของ
บ่ แบบว่ามันอยากกิน
อ๋อ มันอยากกิน เชฟน้อม เป็นไง ผ่านบ่เมนูนี้เฮา
พิจารณาใหม่ครับ
ไม้
ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
ไม้ไผ่ลัก ไม่ใช่
ไม้ไผ่ลักเป็นจังซี่แหละครับผม
ไม้ไผ่ลัก <laughs> อิหยังนี่ เฮ็ดหยังตัวนี้ ไม้บังตัวนี้
โอ้ย ผมว่าสิไปเฮ็ดเตาอัน
นี่บ่ที่เฮ็ดเถียงนะนี่บ่ อ๋อ แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ หาดู มากินเบิ่งดูบั้งนี่ โอ้ย ห่วย
เสียบตาเลยมึง
โอเคครับเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับ อัปเดต อัปเดตครับ อัปเดตความผิดพลาด <laughs> ไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยเราอะ
<laughs> ทำได้ทุกสิ่ง แต่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
มึงบ่ต้องซื่อบักน้อม มึงต้องซื่อบักเป็ด
เป็นหยังคือซื่อเป็ด
ลอยน้ำก็ได้เป็ดหั่น บินก็ได้
บินก็ได้
ขึ้นกกไม้ มันบินขึ้นกกไม้ก็ได้ บินคือนกก็ได้ มุดน้ำคือปลานี่ก็ยังได้ บ่ว่าบ่มีแนวดีจักอย่าง บ่กำกา แม่นบ่น้อม
อย่าตั้งชื่อใหม่ให้กันติล่ะ
มีแนวดีอยู่ มีแนวดีอยู่
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับเนาะ
แนวนี้วะ
ฝากช่องติงลี่ Channel เลยนะครับเด้อ
ครับ ติงลี่ Channel ครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ
เอาบ่สุกแหม
เอาบ่สุกคือไหม
ผมกับตั่งไทยะ Channel นะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับเด้อ
ขอบคุณกัน ขอบคุณกัน
มื้อนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายเลยติล่ะ เออ
มือดำขนาดเลย บายเข้าใหม่